สวัสดีค่ะกลับพบกับคุณเนยคุณเกดอีกแล้วในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ในตอนหมุดลอยน้ำค่ะคุณเนย เอ๊ะหมุดลอยน้ำนี่เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเหรอคะ
อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยกะละมังค่ะ น้ำนะคะ แล้วก็เจ้าตัวหมุดนั่นเองค่ะ
โอ้โห อันนี้พระเอกของงานเลยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยค่ะ เอ๊ะหมุดลอยน้ำมันทำยังไงอะคะคุณเนย
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนะคะ มาร่วมทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆใส่น้ำให้เต็มกระมังที่เตรียมไว้นะคะ และจากนั้นนะคะหยิบหมุดขึ้นมา1ตัว โดยหมุดนะคะจะต้องแห้งสนิทค่ะ และจับที่ขาของหมุดไว้นะคะ ตรงปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ จับไว้นะคะ และเด็กๆก็เอาหมุดนะคะ วางลงไปบนผิวของน้ำอย่างช้าๆและใจเย็นๆค่ะ เย้ หมุดลอยน้ำได้แล้วค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ อย่าลืมที่คุณครูบอกนะคะ หมุดจะต้องแห้งและน้ำจะต้องนิ่งสนิทดีนะคะ จับที่ขาของหมุดไว้ให้แน่น และค่อยๆวางลงไปบนผิวน้ำค่ะ จากนั้นค่อยๆปล่อย เย้ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย แต่ถ้าเด็กๆนะคะ จับหมุดแล้ววางลงไปด้วยน้ำหนักที่แรงเกินไปนะคะ เช่น เราปล่อยหมุดลงไปแบบนี้ หมุดก็จะทำการจมลงไปใต้น้ำค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ หมุดนะคะ1ตัว ถ้าเด็กวางแรงเกินไปนะคะ ก็จะทำให้หมุดนั้นจมลงไปใต้น้ำค่ะ ดังนั้นเวลาวางจะต้องใจเย็นนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ มีทั้งจมมีทั้งลอยเหมือนของครูเกตกับของคุณเนยไหมคะ แล้วของคุณเนยล่ะคะลอยหรือจม
ของคุณเนยนะคะ ส่วนใหญ่คุณเนยจะสามารถทำให้ลอยน้ำได้ค่ะ โดยคุณเนยบอกไว้แล้วว่า ระหว่างการทดลองเนี่ย เราจะต้องใช้หมุดที่แห้งสนิทค่ะ แล้วน้ำก็จะต้องนิ่ง และที่สำคัญนะคะ จะต้องวางหมุดแบบเบาๆนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ แล้วคุณเนยรู้ไหมคะ ว่าทำไมเข็มหมุดมันถึงลอยได้
คุณเนยไม่รู้เลยค่ะครูเกต
งั้นเดี๋ยวครูเกตจะบอกให้นะคะ เกิดจากน้ำนะคะ มีผิวน้ำอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็มีเข็มหมุดของเรา มีแป้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อผิวของเข็มหมุดกับผิวของน้ำนะคะ แตะกันโดยที่ไม่น้ำไม่กระเพื่อม โดยที่เราไม่วางแรงนะคะ มันจะเกิดแรงตึงผิวค่ะคุณเนยทำให้เข็มหมุดของเรานะคะ ไม่จมค่ะคุณเนย
ถือว่าเป็นความรู้สำหรับเด็กๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณเนยคุณเกดขอฝากกิจกรรมหมุดลอยน้ำให้เด็กได้ลองทดลองทำนะคะ และอย่าลืมส่งรูปและคลิปวิดีโอมาฝากคุณเนยคุณเกดด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย